แชร์แฮปสวัสดีสวีดาดเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามีรถตู้หัวจรวดราคาสูงเอามาฝาก เอฟ ซี กันนะฮะ
สวัสดีครับพี่ได้ยินว่ารา
สวัสดีสวัสดีน้องนิวด้วย
ราคาสูงเหรอพี่
เราไม่ใช่หลังหลังหลังคาสูงนะนี่เราที่ตลกเนี่ย
อ๋อแต่ราคาไม่สูงเลย
ไม่สูงครับผมรถบ้านฝากขายเสร็จแล้วน้องนิวเฟสแรกแล้วนะครับ
ใช่
นะครับสิบสองหลังนะสิบสองหลังนะครับสิบสองล็อกให้ เอฟ ซี เนี่ยมาฝากขายเลยละ
ใช่
ตอนนี้จองไปประมาณ สามประมาณเจ็ดละ
ใช่
นะครับเหลืออีกประมาณ สามถึงห้า ที่ เอฟ ซี ต้องรีบแล้วนะจ๊ะมีรถอยู่บ้านไม่ได้ใช้ก็มาฝาก วี พี ได้วันนี้นะครับเรามีอะไรมาฝาก เอฟ ซี กันน้องนิว
วันนี้เรามีเป็น
อ้าวไม่เงียบไปแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่เตรียมก่อน
สถานที่ตั้งไหนดีกว่า
อยู่ถนนเลียบทางด่วนเมืองสวนกุหลาบก็คือหรือสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองเจอพวกเรากันได้ครับพี่
ช่วงนี้ตื้อๆนะช่วงนี้ตื้อ
วันนี้เรามีเป็น
นี่เพื่อนๆนะเรามีเป็นโตโยต้าหัวจรวดราคาสูงนะครับผมปี สองพันห้า สวยๆเลยนะครับรถบ้านนะน่าจะมือแรกด้วยนะครับ สีสันถือว่าสวยงามนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะ สวยๆเลยครับนี่เป็นเครื่อง สาม แอล ด้วยนะครับผม นี่สวยๆเลยปี สองพันห้า ตัวสุดท้ายแล้วนะครับจุดเด่นก็คือมีกันชนสแตนเลสบันไดสแตนเลสล้อแม็กนะครับ แล้วก็ กันชนท้ายสแตนเลสว่าไงครับ
แล้วตัวนี้มันแตกต่างจากตัวธรรมดาไง
ตัวนี้เป็นตัวพิเศษคือมันเป็นตัวช่วงยาวเนี่ยจะมีร่องตรงกลางเนี่ยพิเศษเพิ่มขึ้นมา
แล้วก็มีแถวเบาะเพิ่มขึ้นใช่ไหมพี่
มีแถวเบาะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นราคาสูงด้วยนะครับแล้วก็เป็นกันชนสแตนเลสเนี่ยรอบคันเลยสีสันถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะไฟเนี่ยแอบแต่งนิดๆเห็นไหม เนี่ยจะเป็นลายสวยๆของเขาเลยนะครับคิ้วโครเมียมพวกนี้ก็ยังใช้งานได้หมดเลย อ่ะขอดูท้ายสักนิดได้ไหมเนี่ยผ่านมาแล้ว โช้คอัพใช้ได้นะครับไม่ล้านะครับไม่ยวบก็สามารถเปิดได้ปกตินะครับเบาะเบิดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่คงตะเข็บก็เดิมนะครับรถก็ไม่มีชนหนักจมน้ำอย่างไรนะฮะเบาะแถวสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าสวยนะเห็นไหมนี่สะอาดสะอ้านนะครับแถวที่สองสามเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับสักครู่สักครู่นะครับแผ่นไม้เนี่ยเป็นลายปาเก้นะครับปกติเลย นะครับโอเคน้องเนียปิดเลยครับผม สวยงามนะครับพระรามแปดพระรามเก้า
ไม่ไปครับรถ
รถติดครับผมนี่ฮะ ก็ถือว่า สวยนะครับ มีปลายท่ออีกใบหนึ่งเมื่อกี้ลืมให้ดูเป็นสแตนเลสด้วยนะครับกันชนหน้า ก็ถือว่าสวยนะเห็นไหมเพื่อนๆเงาวับแวบปุ๊บบิ๊บโดยรวมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ มาดูภายในกันดีกว่า ภายในลืมบอกไปว่าคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับแผงข้างประตูเป็นสีครีม เบาะก็ถือว่ายังสวยสะอาดอยู่นะครับ โดยรวมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเขาฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย รถถือว่าติดชึ่งพวงมาลัยก็สวยสะอาดนะครับนี่ เรือไม้เท่าไหร่ฮะ แสนสี่เศษๆเท่านั้นเองนะครับใช้มาไม่เยอะด้วยนะครับเบาะเบิกก็โอเค นะครับพนักแขน ก็ยังดูดีอยู่นะครับฟอนต์นะครับคอนโซลกลางก็ยังไม่มีแตกหักอะไรอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนี่ครับแผงประตูฝั่งนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะน้องนิวกระจกไฟฟ้าให้พี่ดูหน่อยนะว่าใช้งานได้ปกติซึ่งอยู่ตรงไหนฮะเอาตรงนี้นะครับ โอเคขึ้นเลยฮะ เออโอเค แล้วฝั่งคนขับอะครับ อ่าโอเคครับนี่ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมือหมุนนะฮะแล้วก็คอนโซลกลางนะครับไม่มีแตกหัก นะครับหัวเกียร์ลายไม้นะครับแล้วเบาะก็ยังสวยอยู่นะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กน้อยตามกาลเวลานะครับแต่โดยรวมก็ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับผ้าหลังคาก็ Vip นะเพื่อนๆสวยจริงๆแถวที่สองว่าไงฮะ เครื่องนิ่งนะ นะครับดีเซลสวยๆเลยนะครับ ที่ วางของนะก็ยังเรียบร้อย นะครับมีลำโพงให้ด้วยนะมีหน้าจออีกต่างหากตัวนี้เป็น Vip นะครับ ไฟน่าจะใช้ได้ครบหมดนะครับเดี๋ยวพี่พีเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งแถวที่หนึ่งนะครับแถวที่สองนะครับแล้วก็แถวที่สามนะครับแล้วก็แถวที่สี่แถวที่ห้า ทุกตัวนี่คือสะอาดหมดเลยนะนี่เห็นไหมครับ เงาจะบังนิดนึงอ่ะดูมุมนี้ดีกว่า เห็นไหมครับ เบาะก็ถือว่าสะอาด ทุกตัวเลยนะครับผม มีอะไรไหมครบถ้วนกระบวนการอ่ะปิดประตูเลยมาสักรอบหนึ่งแล้วกันน้องนิวคันนี้ไม่แพงด้วย อุ้ยที่ขึ้นก็แอบมีที่ดึงสแตนเลสให้ด้วยอ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยฮะ นี่ ครับทั้งระเพลิง ปลอดภัยทุกเส้นทาง สวยนะเพื่อนๆไม่แพงด้วยนะครับ ผมบอกเลยแสนกว่าบาทปีสองพันห้านะฮะเอาเรื่องบอกไปนิดนึงน้องนิวยางปีใหม่ใช่ไหม นะครับยางเห็นบอกใช้มาหกเดือนเองโหเพื่อนๆยางเกือบปียี่สิบห้าครับ สวยจริงๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะคันนี้นะครับ นะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับรถตู้หัวจรวดนะครับไฮเอทราคาสูงเพื่อนๆตัวพิเศษนะครับตัวช่วงยาวละ ปีสองพันห้านะครับรถน่าจะมือแรกแล้วก็ยางใหม่ด้วย พร้อมล้อแม็กและกันชนสแตนเลสด้วยรถสวยๆแบบนี้นะ ไม่แพงเลยเพื่อนๆนะครับพี่พีเปิดราคาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทมารับไปเลยนะครับสวยจริงๆนะครับโอ้โหราคานี้ เพื่อนๆต้องรีบเอาไปใช้กันแล้วนะครับดีเซลสองพันห้าร้อยตัวสุดท้ายด้วยนะครับเงินติดล้อนี่เข้าได้นะแต่ไม่เล่นไปนะครับ แล้วก็พวกอย่างตะวันออกลิสซิ่งอะฮะลิสซิ่งเล็กนี่คือเข้าได้หมดเลยนะปีสองพันห้าร้อยครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูรอบนอกกันก่อนนะครับไม่อยู่ในสตูก็สวยได้นะเห็นไหม แม่ ก็ยังสวยเงางาม นะครับยังแรม หนึ่งแสนหกหมื่นพันบาทเพื่อนๆรีบมาจับจองกันนะจ๊ะครับสตูดิโอเราก็เสร็จแล้วนะเพื่อนนะ เอฟ ซี ท่านใดอยู่บ้านแล้วเหงาๆนะฮะมีรถสวยๆดีๆนะครับนะครับสภาพแจ่มๆเนี่ยเอามาออกรายการพี่พีได้นะครับเอามาพูดคุยเรื่องเกี่ยวรถยนต์นะครับนะครับเป็นความรู้ให้กับทาง เอฟ ซี ได้นะครับแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับรถใหม่รถเก่าคลาสสิกอะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าพูดคุยกันแก้เบื่อแก้เหงากันนะครับแล้วก็มาถามมาอีกนิดนึงนะครับอย่างที่บอกนะฮะด้านหลังก็เป็นรถบ้านฝากขายนะครับตลาดรถบ้านฝากขายเลียบด่วนของเรานะครับผมก็เปิดให้บริการละมาจับจองพื้นที่กันนะจ๊ะเดี๋ยวรายละเอียดพี่พีจะแจ้งให้ทราบใน YouTube อีกสักครั้งหนึ่งนะครับมาดูไปไล่คันหนึ่งเพื่อนๆนี่ฮะปีสิบแปด มือเดียวป้ายแดงนะครับไม่แพงเหมือนกันแสนกว่าบาทเดี๋ยวมาดูกันเจอต่อพี่หน้าสวัสดีครับ